สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZRC Channel นะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่ที่คอนเทนต์ของเกมตัว Cabal Infinite Combo นะครับกับในช่องของ ZRC x COMBO กันนะครับ ก็คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปลงดันนะครับเหมือนเดิมเลยร้อยรอบนะครับดัน DX เข้าใหม่ทีไรต้องจัดทุกที รอบนี้นะครับเป็นคิวของแมนคินัทแมคคิน่านะหรือว่าตัวตัวเทอร์มิเนียสแมคคิน่าสิเออนะครับหรือว่าตัวดัน Awake นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบหุ่นยนต์นะครับซึ่งใบดันเนี่ยผมซื้อไว้จากหน้าเว็บนะมันจะมีแพ็กเกจที่เขาขายแบบใบดันแยกต่างหากเนี่ยใน Wallet Point นะครับแล้วก็ตัวในส่วนของตัวแบบใบดันที่ซื้อได้นะครับจาก Forge Gem ตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้ดู นี่อันนี้นะครับ ซึ่งผมซื้อแบบตัว Forge Gem มาแล้วเดี๋ยวจะซื้อแบบนี้ด้วยนะครับสามสิบใบ มา เดี๋ยวรอดูถ้าผมนับไม่ผิดเนี่ยมันจะต้องครบหนึ่งร้อยรอบพอดีนะจากการซื้อในเกมแล้วก็นอกเกมรวมกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าถึงหรือไม่ขออนุญาตเช็คสักครู่โอเคนะครับ เอ่ออันนี้นะครับเดี๋ยวนะผมต้องใช้หิน ดี วาย ด้วยปะ เดี๋ยวนะมันต้องใช้อะไรบ้างขออนุญาตเช็คแป๊บนึง ตัวลมนะครับหิน ดี วาย สิบเม็ดนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวสายฟ้านะครับจะใช้หิน ดี วาย อีกสิบเม็ดโอเค ลมมีสิบ สามสิบโอเคทั้งหมดต้องใช้หกร้อยเม็ดนะ ดี วาย สักครู่เดี๋ยวซื้อก่อน สามสิบแล้วก็อันนี้อีกสามสิบนะครับ มาเดี๋ยวไปดูกันครบร้อยหรือไม่นะครับ เยอะอยู่นะผมบอกเลยเยอะอยู่นะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะ เก็บไว้คือผมทยอยซื้อแหละตัวสายฟ้าแต่ว่าแบบเรื่อยๆเพื่อนๆวันนี้ไม่ได้ลงคือเซิร์ฟมันเปิดมาสักพักแล้วผมเพิ่งเพิ่งมาลงเนี่ยโอเคร้อยรอบ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับหลังจากที่ครบร้อยรอบว่าจะได้อะไรบ้าง ไปแต่ตัดภาพไปครับ
สำหรับใครที่อยากจะเติม CABAL Infinite Combo แบบคุ้มๆนะครับ วันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ Pay to Win Top Up มีบริการรับเติมเกม CABAL Infinite Combo แล้วด้วยนะเพื่อนๆ ทุกๆยอดการเติมเงินนะครับ เพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับในทุกๆยอดการเติมเงินเลยนะ ยกตัวอย่างเช่นแบบยอดการเติมเงิน หนึ่งพัน บาทเนี่ยเพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มไปอีก หนึ่งพัน point เลยนะครับ
วิธีการก็ง่ายนิดเดียวนะครับหลังจากที่เพื่อนๆล็อกอินนะครับแล้วสมัครสมาชิกของ Pay to Win Top Up แล้วใช่ไหมเพื่อนๆก็เอา เอ ไอ ดี นะครับที่เป็น เอ ไอ ดี ของ Cabal เนี่ยมากรอกในเว็บไซต์แล้วก็เลือกแพ็กเกจที่จะใช้ในการเติมเงินได้เลยนะครับ
จากนั้นนะครับให้ระบุจำนวนแพ็กเกจที่ต้องการซื้อนะครับรวมถึงสามารถกรอกโค้ด ZRCX นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเราได้ด้วยนะ จากนั้นก็จะสามารถชำระนะครับยอดการสั่งซื้อได้เลยนะครับที่สำคัญคือ Pay to Win ไม่ได้มีแค่เกม Cabal Infinite Combo นะเพื่อนๆถ้าใครสนใจอยากเติมเกมมือถืออื่นๆ Pay to Win Top Up ก็มีบริการรับเติมด้วยนะยังไงฝากอุดหนุนสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของทางช่องเราด้วยนะครับ
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอแอปพลิเคชัน UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยให้เพื่อนๆนะครับได้ฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับซึ่งเปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งที่จะช่วยเพื่อนๆสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน
ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะปิดมือถือไปแล้วก็ตามปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วก็ตามตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ครับซึ่งมันจะเหมาะมากๆครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมหรือแบบไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะว่ากลัวจะเปลืองค่าเน็ตหรือแม้กระทั่งแบบไม่อยากจะเปิดคอมทิ้งไว้เพราะว่ากลัวจะเปลืองไฟ UgPhone นะครับจะช่วยตรงนี้ให้ได้ดีมากๆเลยนะครับซึ่งแพ็กเกจเริ่มต้นของ UgPhone เนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบบาทเท่านั้นเองตัวแพ็กเกจแนะนำนะครับผมอยากจะแนะนำเป็นในส่วนของให้เพื่อนๆได้ลองใช้เป็น เอ็ม วี ไอ พี นะครับเพราะ เอ็ม วี พี เนี่ยมันจะราคาเริ่มต้นกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งเท่าเท่านั้นแต่ว่าสเปคของมันจะสูงกว่าเจ้าตัวแพ็กเกจเริ่มต้นถึงเกือบเกือบสามเท่าเลยนะครับซึ่งตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยถึงแม้ว่าจะแพงกว่านิดหน่อยนะแต่ว่าจะใช้งานได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่ามากๆเลยนะครับและถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับผมสามารถกดดาวน์โหลดได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะแล้วที่สำคัญคือใต้ description เนี่ยก็จะมีลิงก์นะครับสำหรับเข้ากลุ่มเพื่อติดต่อสอบถามปัญหาอื่นๆเพิ่มเติมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนๆที่ใช้ UgPhone ด้วยนะครับ
มาครับ เดี๋ยวเรามาสรุปผลร้อยรอบกันนิดนึงนะครับ จริงๆอ่ะผมลงจบไปสักพักแล้วแหละ หลายน่าจะวันสองวันแล้วนะครับ แต่ว่าแบบเพิ่งมาว่างอัดคลิปนะ ก็คือก่อนอันนี้ที่แบบที่ลงจบไปก็แบบ ไม่ได้มาทำคลิปต่อเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวให้ดูก่อน <laughs> คือ คือเอาจริงๆคือมันเห็นของที่ได้มาแล้วมันก็รู้สึกว่าแบบเชี่ยแม่งเซ็งว่ะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะก็เลยโอเคปล่อยจอยแล้วกันนะครับ แต่ว่าครบแล้วเอ่อก่อนอื่นเลยเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ เพื่อ recheck เพื่อความชัวร์นะ เอ่อตอนนี้นะครับ กล่องมันในนี้มีกี่กล่องเนี่ย มันต้องร้อยกล่องอะเนาะแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าคลังผมมันเต็มไหมหรือแบบตอนที่ลงอะมันมีรอบที่หลุดบ้างหรือเปล่านะครับแต่อันนี้หกสิบแปดกล่องนะ เราจะนับจำนวน M ได้ไหมตอนนี้ผมมีอยู่หกร้อยห้าสิบสี่ M อ่ะขออนุญาตนะครับ หกห้าสี่เนาะปึ๊บไป กดใช้ไปหกสิบแปด คือผมเห็นของแล้วแหละเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูนะครับ รอแป๊บนะครับโอเคแล้วก็ สามยี่สิบสองอ้าวแป๊บนึงนะ เก้าสิบ อันนี้เก้าสิบกล่องเหรอแสดงว่าในนี้ไหมโอเค เพราะว่ามันต้องมันต้องครบร้อยพอดีนะครับโอเค น่าใช่ใช่ใช่ต้องเป็นสามสิบสอง โอเคนะครับหนึ่งร้อยกล่องพอดีก็หนึ่งร้อยรอบนะครับ จากเมื่อกี้เรามีอยู่หกร้อยห้าสิบสี่ เอ็ม นะ ก็ได้มา หกร้อย เอ็ม นะครับ หกร้อย เอ็ม ตอนนี้ก็ถ้าตีเป็นเงินเจม เหมือนเราจะได้ทุนคืนมาประมาณหนึ่งแหละเพราะว่าอย่างที่บอกว่าผมลงมาด้วยต้นทุนที่ค่อนข้างถูกนะครับ เนี่ยถ้าตีเป็นหกร้อย หกร้อย เจมก็น่าจะตกอยู่ที่หกร้อย เอ แซด ก็น่าตกอยู่ที่ประมาณสัก เอ่อสี่ห้าหมื่นหกหมื่นเจมนะต้นทุนในการลงจริงๆมันก็ประมาณแบบเกือบเกือบแสนไหมเพราะว่าคือใบดันน่ะผมได้มาจากร้านค้าลีฟเจมอาร์คเจมค่อนข้างเยอะนะครับมันก็แทบจะแบบมีของฟรีด้วยแล้วก็เอ่อเรียกได้ว่าแบบจากร้านค้า item shop เนี่ยในหน้าอีเวนต์ตรงนี้ด้วยนะครับมันก็จะถูกหน่อยแต่ว่าถามว่ามันแพงไหมมันก็ยังแพงอยู่แต่ในที่บอกว่าแบบเออเราก็ได้ เอ แซด คืนมานะครับก็ได้หลายร้อย เอ็ม อยู่นะครับก็ถือว่าคืนทุนในตรงนั้นไป ทีนี้นะครับไอเทมส่วนอื่นนะเดี๋ยวให้ดูนะครับอ่ะผมให้ดูในคลังก่อน ในคลังผมตอนนี้ไม่มีเลยนะครับนี่ไม่มีเลยนะของหมดแล้ว มอไซค์นะครับไม่มีเลยนะครับในฝากขายก็ไม่ได้รวมกันเหมือนกันนะครับคือหมายถึงว่าในฝากขายเนี่ยเราขายแยกกันไปต่างหากแล้วก่อนหน้านี้นะครับ เราขายกันไปแบบไม่มีไม่ไม่ได้มาปนกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีนะอ๋อแล้วก็ได้ดอกไม้มาเนี่ยประมาณร้อยอันนะครับดอกดาวเรืองซึ่งคุ้มไหมก็ไม่รู้เหมือนกันทีนี้นะครับของที่ได้นะ ของที่ได้นะครับไม่นับพวกหินธาตุนะนี่พวกหินธาตุพวกนี้ไม่นับนะครับ ซึ่งมันก็ได้แหละมันก็ได้ประมาณนึงเพียงแต่แบบมันอาจจะแบบไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น หินนะครับ ultimate ได้มาแค่เก้าสิบแปดเม็ดนะ เจ็ดพัน กว่า gem นะครับแล้วก็หิน ultimate Frost Core อีกพันกว่า gem นะครับใบ option แทบจะนับราคาไม่ได้เลยนะเพราะว่าแบบดูดิอ่ะผมให้ดูนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมมี evasion มีอะไรอย่างงี้นิดหน่อยนะครับ attack magic attack หมดแล้วนะครับของมีเท่านี้เลยนะครับไม่มีอะไร drop เพิ่มแล้วนะครับพวกอ๋อมีหินขาวอีกนิดนึงนะครับอีกพัน gem นะก็รวมๆแล้วค่าหินนะอยู่ที่ประมาณหมื่น gem นะครับที่เหลือคือไม่มีอะไรแล้วนะครับไม่มีอะไรเลยแบบไม่มีจริงๆนะครับได้ได้ของแบบขายมาประมาณหมื่น gem ถ้านับจริงๆคือเจ๊งยับนะครับถามว่าได้ของ ultimate มาย่อยบ้างไหมมันก็ได้นะครับของเขียวอะแต่ว่าคือเนี่ยผมปรับย่อยเป็นแบบนี้เลยนะเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ เนี่ยผมปรับย่อยแบบเขียวเขียวสองรูม่วงสองรูอ่ะผมไม่ย่อยเลยนะก็ไม่มีนะครับไม่มีเลยจริงๆรอบนี้คือไม่มีเลยนะครับหนักมากค่อนข้างจะเกลือหนักอย่างที่บอกว่ามันดีตรงที่ต้นทุนที่ผมได้เนี่ยมันเป็นต้นทุนที่มาจากตัว Arc Gem ซะเยอะมันก็เลยรอดปลอดภัยอยู่นะครับ แล้วก็ได้ดอกไม้มานิดนึงอ่ะแต่ดอกไม้มันก็แบบ แต่ให้ดูว่าร้านร้านดอกไม้ได้อะไร เนี่ย มันก็มีได้แค่กันแตกอ่ะคือถามว่ากันแตกมัน มันโอเคไหมมันก็ได้ต้องบอกก่อนว่ามันก็ได้เพราะว่ากันแตกเขาเรียกไงกันแตก Chaos อ่ะเออมันก็ได้ใช้แหละแต่แบบ มันน้อยนะสำหรับผมคือค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็มีหิน อี เอ็กซ์ สาม จริงๆหนึ่งร้อยสามสิบเมตรนี่อาจจะขึ้น อี เอ็กซ์ ห้า อี เอ็กซ์ หก ได้อีกสักนิดนึงแต่แบบเดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะจะแลกอะไรเพราะว่าจริงๆเนี่ยอีกวันสองวันนะเซิร์ฟก็น่าจะรีแล้วนะครับเซิร์ฟน่าจะอัพเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมอาจจะต้องหาอะไรมาแลกเก็บไว้นะครับ ซึ่งจริงๆตัวกันแตกนี่ก็น่าสนแหละนะครับเพราะว่าเราเอาไว้ตีขำๆได้นะครับนิดๆหน่อยๆแต่แบบ ถ้าจะเอารวยก็แลกหิน อี เอ็กซ์ อะไรเงี้ยจะบอกว่ารวยก็ไม่เชิงเลยนะเพราะว่าไม่น่าจะรวยแต่ถ้าให้เลือกก็คงไม่นะกันแตกวะ อืมแลกกันแตกก่อนแล้วก็แลกตัวที่เหลือแลกหิน อี เอ็กซ์ ไว้ผสมอย่างเงี้ยเผื่อได้เอาไปขายหรือเอาไปตีนะครับแต่ว่า โดยพื้นฐานแล้ว ประมาณนี้นะครับ ไม่รวมในนี่นะไม่รวมตัว ไอตัวที่เป็นเนี่ยเนี่ยไอพวกเนี้ยนะครับพวกไอเทมที่แบบเป็นตัวคาบาบงคาบาเบชอะไรพวกเนี้ยไม่ไม่ได้รวมเข้าไปด้วยนะครับก็เกลือล้วนๆนะครับตามนั้น ยังไงถ้าชอบผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่รอบหน้านะครับ ดัน ดี เอ็กซ์ ที่เป็นในส่วนของเอ่อดัน ดี เอ็กซ์ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดัน ดี เอ็กซ์ อืม อันสุดท้ายอ่ะ Ancient Tomb ปะเออน่าจะ Ancient Tomb ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า Ancient Tomb จะทำให้เราได้คืนทุนกำไรคืนขึ้นบ้างหรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ